มาพี่น้อง เปิดฝาของแรง นี่ เปิดฝาของแรง ทำความสะอาด เป่าขี้ฝุ่นพี่น้อง เพราะว่ารุ่นนี้ FA นี่เพิ่นบ่ได้เอาติดสติกเกอร์ไว้นะพี่น้องนี่ เพิ่นให้เฮาแกะฝา เป่าฝุ่นทำความสะอาดทางในนะ อยู่ตลอดการใช้งาน เปิดขึ้นมาเลย นี่เห็นบ่พี่น้อง ปั๊บ นี่เห็นบ่ ทางใน ข้างใน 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 เห็นบ่ นี่เฮาก็มีฝุ่นมีหยังเฮาก็เป่าทำความสะอาด นี่ขี้ฝุ่น เป็นบางรุ่นนี่เพิ่นจะติดสติกเกอร์ไว้บ่ให้เปิดฝา แต่สำหรับ FA นี่เพิ่นติดรับประกันไว้ตรงนี้ เฮาเป่าฝุ่นทำความสะอาดได้ ไป ไป ฝาเป่าฝุ่น จัดไป